ครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับ พบพ้อกันนึกเอาครับกับหมอแคนเตาครับผม นี่คลิปสานตุ้มปลาขาวครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 4 ครับ พาพี่น้องมาเฮ็ด กงครับเหลากรงตุ้มครับ กรงตุ้มเฮา นี่ ครับ เขาจะพาเหลาอันนี้ครับ หลังจากคลิปที่แล้วเฮาพาจากตอกไปแล้ว เฮาจงไม้ตัวนี้ไว้นี่ครับน้องจื้อได้บ่นี่ จงไว้เดี๋ยวเฮาสิพาเหลากรงครับมัน นี่ครับกรงเฮา ความกว้างกับประมาณ เส้นหนึ่งครับ นี่ความอันนี้มันนี่เส้นหนึ่งครับ น้องพา ให้ได้เส้นหนึ่งวันนี้เขาจะบอกตัดไม้ครับวิธีตัดไม้ เอาเมตร10ครับเมตร15เมตร15ครับ อันนี้เขาจะเฮ็ดกรง11 นิ้วครับ กรงขนาด11 นิ้วแต่ว่าสานแล้วมันจะได้ตุ้ม12 นิ้วพี่น้องแต่ว่ากรงในมันนี่11 นิ้วครับเขาเฮ็ด เมตร15ครับนี่ ตรงนี้ ปาดเลย <coughs> มาพี่น้องมานี่ พามาเหลากรงครับ เขาเหลาซุ้มนี้แล้วจักตอกสานแล้วสิผ้าทักครับ คิดต่อไป กรง หลังหนึ่งใส่2กรงครับ หลังหนึ่งเขาจะให้ผ้าเฮ็ด2กรง หรือพี่น้องที่เฮ็ด3ก็ได้เฮ็ด4ก็ได้แล้วแต่มักแต่ว่า2กรงนี่ก็พอแห้งแล้วครับ ใช้หลายแห้งดี อันนี้ กรงน้อยครับ พี่น้องเหลากรงน้อยนี่พร้อม แต่ว่าบ่ได้ผ้าเหลาหรอกครับเพราะว่าหลักการเหลามันคือกันครับกรงน้อยกับกรงใหญ่กรงน้อยเขาไว้ใส่ปากมันครับนี่ ไว้ถ้าขอบปากมันครับขอบมองนี่ นี่ สิผ้าเหลาตะกรงใหญ่กรงน้อยพี่น้องก็ไปเหลาเอา กรงน้อยก็ตัด2ป้องครับ ตัดทำนี่ ตัดสั้นๆทำนี่ครับนี่ จากนี้มานี่ พอครับนี่ เฮ็ดกรงน้อยนี่ หลักการคือกันครับแต่ที่ผ้าเฮ็ดหลักไอ้ กรงใหญ่ เพราะว่าหลักการมันใส่อันเดียวกัน อันที่เราให้เบิ่งสู่อัน มันสิยาวครับ อันยาวเราก็เบิ่งบ่จบกันครับผมก็เลยบ่อยากเฮ็ดยาว อันผู้ใดเรียนรัดก็บ่ เข้าใจเท่านั้นล่ะ นี่เฮาตัดแล้วครับเมตร10ผ่าครึ่งบัดนี้ ไม้โตที่บอกจงไว้ล่ะพี่น้อง ได้เบิ่งคลิปที่แล้วก็สิเข้าใจ มาใหม่ตัวนี้เอามาใส่ครับ ผ้าออกมาจากท่อนไงล่ะ มาแล้วเราแต่งขอบแต่งขีนออกครับ ในที่แล้วผ้าทองออกคือเก่าครับนี่ผ้าทั้งขาวๆนี่ครับออกนี่ ผ้าเครื่องเลยครับไม่ซ้ำนี่ นี่ ผ้าทองมันออกครับนี่เตียกมันครับเอาทิมครับอันนี้ มันจะมีแนวไปสานล้อมคอกเป็ดคอกไก่ก็เอาไปเฮ็ดครับแต่ว่าเขาจะเอาแต่คางนี่ครับนี่คางที่มีติว นี่ ก็บ่ให้บางก็รอพี่น้อง ให้หนากว่านี้ก็ได้แล้วแต่ ถ้าผมจะเอาซ้ำนี้ แดงชีแล้วขูดนี่ออกครับนี่ขูดเตียกออก ขูดทีเลยนี่ นี่ ติวอันนี้มันนี่ ติวเขียวๆนี่ครับนี่ ขูดออกเลยครับ ขันย่ำห้องงอมันสิหักขันห้องบ่ขูดออก ขูดสั้นนี่ออกครับ งอแล้วมันสิดีดนะ ต้องเราออก ครับอย่างหนึ่งมันสิผ้าเป็นล่าครับมันสิผ้าผุ เฮาบ่เราออกนี่ลบเหลี่ยมครับ เหลี่ยมลบสู่เหลี่ยมครับ เราบอกเลย เราลบเหลี่ยม นี่ให้เบิ่งแบบละเอียด ท่านที่บ่เป็นครับ เฮ็ดบ่เป็นมันก็บ่กลมครับอันนี้ อยากให้มันกลมต้องผ่าให้มันเสมอกันเหลาให้มันเสมอกัน คันมันบ่กลมเฮาก็ดัดใส่บัดนี้ เพราะมันดัดได้ครับไม้ไผ่ดิบๆนี่ เอาลูกเหลี่ยมออกครับ เหลี่ยมแล้ว ใกล้สิโกงได้ไปนี่ ไหนมันแข็งลบออกเหลาออกครับ ต้องให้มันแข็งอ่อนเท่อกันนี่มันจังสิกลม มองแข็งมองอ่อนบ่กลมนี่พี่น้อง เราช่วยหัวครับ ช่วยมองเฮาที่มัดใส่กันนี่ เราให้บางเลยครับมองนี่ ประมาณจะ คืบหนึ่งครับ มองที่เฮาเหลานี่คืบหนึ่ง เราให้มันสวยมาเรื่อยครับ ทั้งสองข้างครับทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ เราสวย เพราะว่าหมองนี้มันสิมัดแนบกันครับนี่ เราให้มันแข็งแข็งแล้วก็อ่อนมาหาปลายนี่ให้มันอ่อนกว่าหมู่ครับให้มันบางกว่าหมู่ พอเขาได้ไป ที่บางเลยที่เลยนี่ หลักการเหลามันครับ ทางนี้ก็เหลาคือกัน กรงน้อยกรงใหญ่ก็เหลาคือกันเด้อพี่น้อง หลักการเดียวกันเบิด ด้วยหัวให้มันบางครับ ประมาณจะคืบนึงนี่แหละวัดเบิ้งนี่ คืบนึงแล้วก็เหลาถวยเลยครับมองมันสิกบกันนี่ครับ ไม่มองนี้มันสิจอดกันครับ มันสิยาวโพดนี่ ได้แล้วครับนี่ มันส่งใหม่ก่อนข้างในมันสิอ่อนสิแข็งครับ มองคอมันนี่ครับมันอยากแข็ง มันสิบ่ค่อยเสมอกันมองคอมันเฮาก็แต่งๆเหลาให้มันบางออกครับ เอาเสมอกันอยู่ครับบัดนี้ คันเฮาสิโค้งเลยมันบ่กลมเด้ครับเฮาต้องดัดซะก่อนครับ จับจังซี่ ดัดจังซี่ครับ ดัดไปเรื่อยๆครับ ดัดจังซี่ ดัดมันสิอ่อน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 เขาอ่อนเขาครับนี่อ่อนหม้องคอเฮาก็ดัดคือเก่าครับ แต่ว่าค่อยๆดัดเด้อคอหักเด้ ถ้ามันเฮ็ดยากก็ไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดเอาครับซื้อลวดมาเฮ็ดเอากรงมัน อันนี้บ่อยากให้ซื้อนะ พาเฮ็ดแบบดั้งเดิมแบบโบราณเลยครับนี่ คือที่เอาเครือไม้ก็ได้ครับบ้านไผมีเครือไม้หลาย เครือหังซุ่มเครือหมาบ่อ ดัดจังซี่ซะก่อนมันจังสิกลมครับคันบ่ดัดบ่กลมครับ แล้วจังได๋ก็บ่กลมครับ คันเฮาบ่ดัดหม้องใดมันแข็งเฮาก็เหลาออกอีกครับนี่ดัดไปพร้อม เฮามือบายเบิ่งมันสิรู้จักโลดดอกว่ามันแข็งมันอ่อนหม้องใด เฮาบายไปมันสิแข็งกว่าหมู่เลยครับหม้องนั้นมันสิดัดบ่ไป เหลาออก เหลาให้มันนวลๆเลยครับอ้อดัดให้มันนวลเลย มันคือทรงแข็งกว่าหมู่แท้นี่ อู้บาดมือ มันกำคมมีดแล้วพี่น้องมัน ท่องคาถาบ่ทันครับ บาดมือเลย เอา ครับคันเฮาดัดแล้วมันสิโค้งไปได้ครับนี่ นี่ หม้องใดยังแข็งดัดอีกครับ ทางนี้จะแข็งอยู่ครับ เขาดัดแล้วโค้งใช้กันครับบัดนี้โค้งใช้กันเบิ่งนั่น คันไม่ดัด คันบ่ดัดนี่โค้งจังไดก็บ่กลมครับ มันกลมบ่ครับบัดนี้คันดัดแล้ว ดี หัวส่วนมันครับนี่ มัดไว้เลยครับนี่ เอาหยังมัดเอาขี้ตอกเข้านี่แหละครับมัดหรือสิเหลาตอกต่างหากก็ได้ มัดไว้ก่อนมัดแบบนี้นี่ เดี๋ยวเขาจังเอาเชือกมันหยิบครับเดี๋ยวสิพาหยิบแล้วเรานี่แล้วหยิบมันแล้วคลิปนี่แหละครับกง คลิปนี้ให้มันจบเลยเรื่องกงนี่ มัดไว้ครับนี่ เอาไปตากแดดให้มันแห้งครับแต่ว่าห้ามเอากรงดิบไปมัดเด้ บ่อยู่ครับ ตากแดดซะก่อนนี่จังว่าพาเราอุปกรณ์ก่อนครับ ห้ามใจฮ้อนครับใจฮ้อนบ่ได้ เอาเหลาไว้เหลา ตอกสานไว้เหลาริ้วมันไว้เหลากรงมันไว้จังมาเข่าที่หลังครับจังมาสานที่หลัง นะ ก็กลมพี่น้องเห็นบ่ มัดไว้ครับนี่มัดจังซี่ละมัด คิ้วๆคือมัดเข่ามัด ตอกมัดเข่ามัดอิหยังเฮานี่ล่ะ ว่าแต่มันอยู่
เร็วๆเถอะ
พี่น้อง แล้วครับมัดจังซี่แหละครับนี่ เราไปเลยสิเฮ็ดจักหลัง ก็เราไว้ตามที่พี่น้องสิเฮ็ดครับ หลังหนึงใส่สองอันครับแต่ยังจังผ้าใส่สองกรง อันนี้กรงเดียวครับนี่ กรงเดียว นี่แบบกรงเดียว คันพี่น้องเฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดกรงเดียวนี่มันเฮ็ดยากครับ เพราะว่าเขาสานขึ้นมานี่สิมาสานหัดตัวนี้คันผู้เฮ็ดบ่เป็นมันสิบิดสิเบี้ยวไปทุกทีครับผมเลยพาใส่สองกรง สองกรงเขาใส่กรงนี่แล้วก็มาใส่กรงนี่ครับ มันสิง่ายแล้วเขาจะมาสานเอาปากมันนี่มันสิเฮ็ดง่ายกว่ากันเพราะสิพาเฮ็ดสองกรงนี่ครับ คันเฮ็ดชำนาญแล้วเฮ็ดกรงเดียวก็ได้หรือบ่ใส่กรงก็ได้ครับสานเอาเลยก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดแบบมีกรงนี่มันสิแข็งแรงครับ เอาพี่น้องเราไว้ หลังหนึงใส่สองอันครับเราแบบนี้หลักการกับแบบคางต้นครับเฮ็ดให้มันกลมเฮ็ดจังไดผมพาเฮ็ดแล้ว แล้วก็เรากรงน้อยไว้พร้อม กรงน้อยใส่ สองปล้องครับนี่ สองปล้องประมาณนี้ พี่น้องก็เรา ความกว้างมันก็กาว่าปากตุ้มเฮาล่ะมันสิใหญ่สิน้อยส่ำใด ผมเราไว้ก็ประมาณ5 นิ้ว6 นิ้วครับเราไว้โลด กรงน้อยพอครับ พอเราแบบนี้แล้วเอาไปตากแห้งครับตากมันแห้งแล้ว ตากมันแห้งจังอันนี้ครับอันนี้สิผ้ามัดครับบัดมัดจังซี่ครับ มัดเขาต้องมีเชือกอันนี้ครับซื้อมาไว้เลยครับ ใต้สีครับ เบอร์อันนี้เบอร์9ครับนี่เบอร์12ก็ได้เบอร์15ก็ได้แล้วแต่มัก แล้วผมสิใส่เบอร์9ครับมันถักง่าย ดึงง่าย นี่กรงที่มันแห้งแล้วครับ กรงแรกครับ พี่น้องวัด
ขอบคุณอย่าผิว
วัดจังใดล่ะจังสิเห็นนี่ ครับเมตรอยู่ทางพี่ นี่ครับ ดึงมามันได้11นิ้วครับนี่ นิ้วแล้วครับบ่แม่นเส้น11นิ้วครับเส้นผ่าศูนย์กลางถ้าเราไปทักแล้วสานแล้วมันสิได้ตุ้ม12นิ้วครับ ตุ้มขนาด12นิ้ว คันเอากรง12สานแล้วมันได้13นิ้วเลยครับ ถ้ามันนั่นเราก็ตูดออกครับนี่มันตูดได้นี่ ถ้ามันน้อยมันบ่ถึงตามที่เรามัดไว้เพราะว่าเราบ่ได้วัดครับ ก็ตูดออกจักหน่อยครับนี่ คือบ่แล่นดอก อย่าเฮ็ดกรงใหญ่หลายพี่น้อง มัดพี่น้องมีเสือกเหลืองนี่ครับ เอาใส่กีมครับอันนี้ ใส่กีมจังซี่ นี่มันกีมน้อยโพดกีมใหญ่มันจักไปใส่บุนี่กีมเฮ็ดจอมแหครับนี่ จอมแหก็เฮ็ดได้ครับ มักแบบใดแบบดอกบัวดอกบ่บัว แกะออกอันนึง เราจะแกะออกเบิดเด้อครับ แต่ว่าอย่าให้มันไหลเด้ คันไหลวัดใหม่ครับ ว่ามันยังได้11คือเก่าบ่ เอาได้11คือเก่าครับนี่ เราอยากกว้างไปแน่น้อยนึง11กว่าๆครับ ไล่เขาจักหน่อย มัดมองมันจอดกันครับ มองกงจอดกัน ไปสวดเขาเห็นหยังเนาะ ที่มัดกับมัดทักธรรมดานะครับมัดจังได้ก็ได้ให้มันอยู่ มัดตัวนี้ ห้ามให้มันไหลครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งไล่ทักครับ จังสิเฮ็ดเป็น เบิ้งใกล้ๆ นี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับนี่ นี่ครับเฮาสิมัดจังซี่ครับนี่นี่มองมันจอดกันนี่ นี่ครับมองมัน มาบรรจบกันทั้งสองข้างนี่มัดจากข้างนี้มาฮอดข้างนี้ครับ ที่มัด นี่ครับลายมัดนี่พี่น้อง เบิ่งไว้ครับนี่ พี่น้องเอามัดไว้ก่อนที่แรกครับนี่เฮ็ดเป็นบ่วงมัดไว้นี่สมมุติอันตัวแรกครับ มัดธรรมดาแหละครับให้มันอยู่ แล้วก็พี่น้องก็เฮ็ดจั่งซี้ครับบัดนี้ นี่ สอดลงนี้ เกี่ยวมานี่ครับนี่ เกี่ยวมานี่มันสิเป็นจั่งซี้ครับนี่ นี่ วิธีมัดครับ อันนี้มันสิเป็นลายขอบปากพร้อมเด้ครับนี่ตอนขอบปากเราก็สิใส่แบบนี้ครับนี่ เฮ็ดคือเก่าครับนี่ บีบไว้ มันออกมานี่แล้วบีบไว้ครับนี่ นี่ นี่เป็นที่ครับ เฮ็ดอีกรอบนึงครับ ก็มัดเกี่ยวซื่อๆนี่แหละนี่เกี่ยวสองเที่ยสามเที่ยซื่อครับ นี่ ได้จั่งซี้แล้วครับนี่สอดเข้านี่ครับนี่ สอดเข้านี่นี่นี่ ยาวๆนี่สอดปั๊บ สอดมัดมานี่ครับ นี่ แล้วครับก็เฮ็ดไปจนสุดครับบัดนี้ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดกรงสองมันสิยาวครับกรงสองว่าเราสิเอาเท่าใดลดเท่าใดครับ เพราะว่าเราสิเฮ็ดกรงหนึ่งน้อยกรงหนึ่งใหญ่ครับแต่ว่าบ่แม่นน้อยแรงเดะมันสิมีส่วนสัดส่วนในการลดของมันครับ พี่น้อง นี่ครับกรงตุ้มเราก็ประมาณนี้พี่น้อง กรงแรกครับ นี่สรุปให้กรงแรกพี่น้องเฮ็ด11นิ้วครับ11นิ้วพี่น้องดึงตลับเมตรเลยเส้นผ่าศูนย์กลาง11นิ้วครับ กรงแรกอันนี้ กรงที่สองให้ลดลงครับเหลือ10นิ้วครับ เอา10นิ้วดึงตลับเมตรนิ้วเลยครับบ่แม่นเส้น บัดนี้เฮ็ดแล้วสองกรงแล้วมันสิลดกันประมาณนี้ครับนี่ ห่างกัน1นิ้วครับ อันหนึ่ง11นิ้วอันหนึ่ง10นิ้วครับ สองกรง กรงแรกกรงสองหลังหนึ่งใส่จังซี่ครับแล้วก็มีกรงน้อยขอบปากก็เฮ็ดไว้คือกันครับนี่ ผมสิบ่พาเหลาได้ย่ำขอบเพราะว่าผมบอกเหลาแล้วนี่ครับวิธีเหลาแล้ว ย่ำสานผมสิพาสานไปเลยครับ กรงแรกเขาก็สิใส่หมองนี้ครับนี่ กรงสองใส่หมองนี้ครับแทนปอกตัวนี้สำหรับมือใหม่คันเฮ็ดปอกหัดนี่ มันสิบ่ไข่เข้าพี่น้อง มันสิสานบ่เข้ามันสิบิดเบี้ยวงอมองอแงงไปอาศัยใส่กรงก่อนก็ได้ก่อนครับ คันเฮ็ดเป็นชำนาญแหน่จักหน่อยจัง ใส่ปอกรถปอกหัดเอาครับ บ่ยากพี่น้อง ครับผม กับวิธีเหลากรงกะตามเบื้องต้นแหละครับ พี่น้องมองใดบ่เข้าใจอีหลีก็จังคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมสิบอกให้หรือว่าสิคันมันบ่เข้าใจคักอีหลีก็สิเฮ็ดคลิปแก้ให้ สำหรับคลิปต่อไปเฮาสิพาถักครับบาดนี้ พาถักบาด ถักนี่ถักตัวนี้ถักลายนี่แล้วนี่โลดนี่ ถักริ้วมันใส่ตัวนี้ถักแล้วจังสิได้สานตัวนี้สานซุ่มนี้ครับ ไปตามลำดับครับพี่น้อง EP ต่อไปสิพาสานสิพาถักครับบาด อันนี้เป็นตุ้มสูตรถักพี่น้อง ตุ้มแบบแข็งแรงครับนี่คันขอบแล้วนั่งได้เลยครับนี่ ขอบแล้วนี่บีบบ่ติงครับ คันสูตรนี่ มันมีหลายสูตรครับเดี๋ยวมือทักเกี่ยวให้เบิ่งแต่ว่าคลิปนี้เอาซ้ำนี้พี่น้อง ครับผมแต่พี่น้องก็คงสิพอเข้าใจหรือบ่เข้าใจแนวใดก็จังคอมเมนต์ไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้ครับพ้อกันคลิปใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลาไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ